ปัวเปล่า,อเ,ลาเอกลักษณ์ของน้ำตกนี่ก็จะมีปังเงะนะครับน้องหลิวค่ะน้องหลิวนะครับก็บเ,ปเป็นคนนครศรีธรรมราชค,คนที่นี่เลยค่ะ<ห>คีรีวงเหรอตําบลลราสกาค่ะลาสกาครับลันนิงน่งรถบุกนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่คีรีวงนะครับก็วิง่งคีรีวงซุปเปอร์มินิมาราธอนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวดูว่าจะวิ่งเทรล ตรงไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวในเบื้องต้นก็จะไปน้ำตกวางไม้ปักตรงนี้กันนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับนี่ก็กลุ่มลูกไม้นะครับวิสา,ากิจชุมชนท่องเที่ยวเราวิ่งมาได้หนึ่งกิโลแล้วนะครับเจ็ดนาทีนี่ก็สลาลาริมทางนะครับน่านั่งมากเลยน้ำตกวังไม้ปักสามร้อยเมตรนะครับถ้าดูตามนี้ก็เข้ามาประมาณ2 1จุหนึ่งกิโลเมตรนะครับ เอกลักษณ์ก็จะเห็นมอไซค์วิบากวิ่งขึ้นลงตลอดเนี่ยนะครับก็เที่ยวน้ำตกนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นเขาไปตรงนี้คนเยอะไหมเอ่ยครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ตำบลอะไรครับเนี่ยคุททะเลครับอุทะเล วิ่งฟันตติดถ้วยด้วยอันดับแปดทั่วไปทั่วไปรุ่นโอเพนเวลาเท่าไหร่ครับยี่สิบปลายอ่ะยี่สิบปลายโอ้ยถ้าเกิดถนนธรรมดานี่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบประมาณสิบเก้าเคยทำได้ดีที่สุดเท่าไหร่ฟันลันเก้ปลายสิบเก้าปลายใช่ไหมั้งที้สองติดทุกครั้งทุกครั้งครั้งนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกสบายดีรูะสึกดีมันใกล้เคียงเหมือนกันนะเกือบเกือบเหมือนกันนะครับว่าจะวิีงเล่นตอนแรกเอ่งมาสองวันที่ วันนี้วันที่สองที่แข่งสามวันวันนี้วันที่สามงานอะไรอะทำไมแข่งแข,ข่งขอำเภอมาแข่งวิ่งอำเภอครับสุดถูกเสาร์อาทิตย์อ๋อเป็นตัวอำเภอแล้วเป็นยังไงบ้างครับที่แข่งวิ่งอำเภอระยะยังไงครับเอสี่ร้อยเจ็ดร้อยประมาณนี้อ๋อแล้วน้องวิ่งด้วยป่ะครับให้กำลังใจนคนเราดีที่สุดเออชื่อทีมอะไรครับขุนทะเลรันนิ่งเหรอ ก็คือจะมีทั้งอําบลขุนทะเลอําบลลรสก,กาบางคนก็มาขุน<า>ทะเลน,นี่ไม่เกี่ยวกับทะเลใช่นะไหมอําบลไม่เกี่ยวค่ะแต่ดั้งเดิมไม่แน่ใจว่ามีประวัติทำเป็นไงกันะก็จะเป็นชีวิ่งที่ไปวิ่งที่สนามขุนทะเลอะค่ะทุกวันวันหนึ่งไปออกกำลังกายกาันนักวิ่งมาราธอนก็จะไปอ้องที่นั่นเยี่ยมเลยแล้วมากกี่คนนะครับนความจริงวันนี้มาเยอะมากนะคะเสียดายชื่อว่าเพิ่งมาเจอกันวันนี้ก็หลายได้ถ้วยไปหลายคนเหมือนกัน ส่วนใหญ่ชมรมมากันเยอะมากมาเยอะค่ะใสาเสื้อสีนี้ก็คือขุนเทีลนนิ่งมาเยอะมากเขาจะใส่เสื้อนี้วิ่งกันเลยใช่ไหมก็จะแข่งกีฬาตำบลแข่งกีฬาอำเภอก็จะช่วยลงวิ่งให้กับตำบลที่เองสังกัดอยู่เยี่ยมมากเลยครับดีครับดีชื่ออะไรนะครับชื่อหลิวค่ะน้องหลิวนะครับก็เป็นคนนครศรีธรรมราชคนที่นี่เลยค่ะคีรีวงศ์หรอตำบลราชกาค่ะราชกาก็จะใกล้ๆกับตำบลอุททะเลนี่นี่เราให้นี่หมดเลยค่ะไม่ไกลก็อยากจะเชิญชวนให้มาวิ่งกันเยอะๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นการมาเที่ยวไปในตัวด้วยของการได้ออกกำลังกายได้ทำกิจกรรมดีๆแล้วก็ได้มาสุดอากาศที่ดีด้วยครับนี่น้องก็เพิ่งมาถึงเห็นพี่วิ่งเข้ามาเมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้เรามากัน้งแต่เช้าแล้วก็เมื่อกี้ไปซื้อเครื่องดื่มกันมาแล้วก็ตอนขับรถมาเนี้ยค่ะอยที่วิ่งอยู่พี่ก็จะบอกว่าวิ่งมาในอากาศเย็นประมาณสองโลนิดๆก็มาถึงตรงนี้แล้วแหละนี่อยากให้มาวิ่งเพราะว่าอยากให้ไม่ได้มาสุดอากาศตอนเช้าอากาศแจ่มได้คขอบคุณน้องหลิวมากนะครับยังไงเพื่อนๆก็เชิญชวนมาเที่ยวลานสกา พีดีวงหรือมางานวิ่งนะครับโอเคครับสวัสดีครับนี่ก็ใช้เอเปกใช่ไหมเอเป็กอย่างเดียวเลยใช่ไหมเป็นยังไงบ้างเอเปกดียังไงอนุ่มนุ่มนุ่มใช่ไหมคู่นี้ก็ออกมารุ่นแรกไม่ใช่อ่าคือสีชุดแรกน่าจะประมาณเดือนอะไรอ่ะพฤศจิกายนประมาณนั้นนี่ก็ใช้ม้าแต่ตอนนู้นเลยป่ะตอนแรกครับไม่ได้เปลี่ยนเลย กิโลแล้วครับเนี่ยพวกนี้เยอะครับทั้ง21โล10โลว่า1โลิุกหมดเลยน้องจริงๆน้องเป็นนักวิ่ง21โลด้วย21โล,ลเวลาเท่าไหร่ครับชั่วโมง20 20, 20ปลาย 20, 20ปลายใช่ไหมแปลว่าจะถนัดสั้นมากกว่าใช่ก็วิ่งวันนี้ลงมาเล่นระยะสั้นแล้วโอ้ยแต่ก็โอเคอ่ะเพราะอายุยังน้อยลงอะ่ะไ,ได้อยู่แล้วแหละนี่ก็แฟนเอเนะป็กอีกคนกลัวเปล่าเอกลักษณ์ของน้ำตกนี่ก็จะมีปังแงะนะครับนี่นะครับปังแงะ นี่ก็ได้สัมผัสสายน้ำในสี่รีบงแล้วนะครับเรียกว่าเย็นชื่นใจเลยปังแงก็จะว่าอยู่ข้างตัวเราเนี่ยนะครับโอ้วันนี้ก็อาจจะไม่ต้องขึ้นเขาแล้วนะครับมาเล่นน้ำตกนี่ก็คุ้มแล้วนะครับค่อนข้างลืน่นค่อนข้างลืนล่นลื่นพึนเลยะ ลึกไหมไม่ลึกเดินก็เดินได้หมดนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นหินแหลมนะครับอันนี้ก็ทีมขุนทะเลหมดเลยพื้มันลื่น嘛อ๋ออันนี้ก็น้ำจากน้ำตกนะครับนี่ผมก็อยู่ตรงน้ำตกวางไม้ปักนะครับก็จะมีฟางแง้ฟางแง้ ว่าอยู่นะครับเห็นไม้ฟ้าอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวก็จะตามน้องขุนทะเลรันนิ่งนี่ขึ้นไปสักหน่อยนะครับนี่ก็เล่กอเดขึ้นมเอมันตรายนะครับมันเล่นมากโอ้ยแต่พอขึ้นมาแล้วก็โอเคมันก็เดินได้ตอนนี้ก็อยู่ตามน้ำตกนี้นะครับ เป็โอ้โหเลื่อนพลื้มเลยครับถ้าเหยียบลงไปในน้ำนี่เลื่อนทันที ระดลื่นะลื่ลึกน,น,น,น้องดอนแล้วโทรศัพท์ไว้ไหนอะ่ะตรงนี้ลึกนะครับเนี่ยลึกโอ้โหมันลื่นมากมันยากต่อการที่จะไปนะครับ ด้วยความลื่นนี่หละบดนน้ำตกนั่นก็อันตรายนะครับเพราะวันลื่นแล้วก็มีบางจุดที่ลึกนะครับ้ก็มันเลื่องกับปลาตรงนี้นะครับจับปลาได้ะเนแ่ยโดนตัวได้ไหม น,น้องหลิวนี่เป็นเป็นครู<ช>เป็นอาจารย์ครับที่โรงเรียนอะไรนะโรงเรียนราฐบำรุงที่ตำบลขุนทะเลคะ่ะก็เป็นโรงเรียนกีฬาด้วยไหมไม่ค่ะเป็นโรงเรียนมีสอนนักเตะช้นอนุบาลจนถึงม3เป็นโรงเรียนขยายโอกาสค่ะครับแตบบ่สนามกีฬาของเรา,เาสนามกีฬานี้จะอยู่ในโรงเรียนขุนทะเลที่ยาคมแต่ว่าอยู่ใกล้กันเลยใกล้กันอยู่แบบ3กิโลได้ไหมคะห่างกันก็จะไปวิ่งไปเดินทุกวัน ก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้มีทีมมีทีมแล้วอะคะ่ะแล้วก็มีหลายสิบคนในทีมประมาณ30กว่าคนนะคะแล้วก็น้องก็จะไปคล้ายๆไปปฏิสัมพันธ์ไปสนุกสนานเพราะว่าสมาชิกหน้ารักเด็กตัวเล็กแค่นี้นะคะ่ะจนถึงวัยเกษียณไปแล้วก็นักวิ่งเหมือนกันนะคะมาวิ่งเหมือนกันขุ<ค>นทะเลรันนิ่งแต่ว่าก็คือบางคนก็ไม่ได้มาวิ่งแต่ว่าก็คือมีปฏิสัมพันธ์กันเวลามีงานเลี้ยงมีงานสดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปด้วยกันได้ครับโอเคครับน้องเหลิยวเดี๋ยวเผื่อมีโอกาสไปเยี่ยม ต่อมาเลยอยากให้มาา,มารู้จักในทีมะในทีมน่ารักได้ครับโอเคครับน้องหลิวสวัสดีครับสวัสดีครับก็อากน้ำตกวางไม้ปักนะครับเขาขุนน้ําคือวงนะครับสํานักปฏิบัติธรรม600เมตรนะครับ